แค่ไหนเกมเริ่มการวางบอลที่แม่นของเขาก็เริ่มกลับมาใหม่นะครับ ของทางอาทิตย์มาที่เสาแรกบอกโคกเปลี่ยนทางเสาโอ้โหเกือบไปครับเกือบที่เชียงรายจะขึ้นนำ
โอ้โหมีตัวเช็ดที่เสาแรกครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครซึ่งเกือบที่จะเป็นประตูเลยครับมาจากเสาแรกแล้ว ประทุม เหมือนจะเป็นประทุมโอ้โหดูครับเท้าซ้ายของอาทิตย์นี่ครับประทุมชูทอง แม่เกือบยิงทีมเก่าซะแล้ว
ควงราย0-0บอลของสุพรรณบุรี ลุยมาของธนสิทธิ์ธนสิทธิ์ได้ขวาหักสักตรงนี้ตุ๊โห อินทรัตน์ครับบินปัดออกไปได้
นี่ครับไต่มาจากด้านซ้ายเลยนะครับแล้วยิงด้วยขวาข้างถนัดโอ้โหต้องออกแรงครับอินทรัตน์ หนีมาสวยมากครับธนาสิทธิ์ ครับเล่นแบบนี้นี่น่าจะทำให้แฟนสุพรรณหายคิดถึงจักรพันธ์พรใสได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ธนาสิทธิ์
ลุ้นประตูขึ้นนำชาเลียวปั่นโค้งโค้งมาก็โอ้โหเดลาโตเล่ผู้นะครับของทางเชียงรายไปหนีกันหมดครับ
ดูครับจากเตะมุมของชาริวนะครับ เปิดข้ามมาแล้วมงเดียวๆเลยครับเดลาโตเล่โอ้โหไม่เข้ากรอบ โอ้น่าผิดหวังมากครับจังหวะจบสกอร์ตรงนี้ของเดลาโตเล่นี่ครับข้ามมาหมดเลยครับไม่มีใครประกบแล้วแต่มงเดียวๆของเขาไม่เป็นประตูครับ
ที่พันหลอนะครับทีนี้ก็ดูสมาธิของทางอาทิตย์ล่ะครับที่เสาแรก <laughs> อย่างน้อยก็ไต่หลังคาตาข่ายเลยครับ
ก็ต้องทำให้สินทวีชัยต้องพุ่งเช็คเหมือนกันครับ นี่กลายเป็นยึดตำแหน่งตัวจริง ในทีมเชียงรายได้เลยนะครับปีนี้ ดูครับซ้ายของอาทิตย์ ข้ามคานออกไป ยิงมาแล้ว2ประตูนะครับหนึ่งในนั้นมาจากฟรีคิกที่ ยิงให้กับทีมในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษด้วย
ปทุมด่านเดียวเรียกหาปทุมที่ทางซ้ายนี่มาเดลเล่ให้ไปถึงดาโก้ทาเซสกี้
โอ้โหกลายเป็นประตูแรกในนัดแรกที่ลงสนามเลยครับ25นาทีครับสุพรรณบุรีขึ้นนำ ดาโก้ทาเชฟสกี้ครับโอ้โหมาแล้ว ประเดิมสวยจริงๆครับ เข้าบอลผิดจังหวะพื้นที่ของเดลาโตเล่ตรงนี้เยอะเลยครับจี้เข้าหาประทุมแล้วสรัญยูตัดเข้ามาด้วยนะครับไม่ได้ดูดาโก้ที่พุ่งเข้ามาข้างหลัง นิ่งมากครับดาโก้ลากเข้ามารออินทรัตน์ออกมาแล้วก็แปสวนตัวเข้าไปเลยนี่ครับสรัญยูหลุดมานะครับหลุดมาตรงนี้ไม่มีใครประกบดาโก้แล้วแปลอดมือเข้าไปเลยโอ้โหประทุมนิดเดียวนั่นเองนะครับจังหวะที่จะบล็อก โอ้โหเริ่มต้นได้ดีมากกับสโมสรใหม่ครับดาโก้ทาเชฟสกี้ นี่ถือเป็นประตูที่2ในลีกนะครับหลังจากที่ยิงให้กับ BG ได้ในเลกแรก1ประตูสะใจเลยครับ <laughs> ได้นักเตะใหม่มาแล้วก็เป็นลูกน้องเก่าจาก BG แล้วทำได้ด้วยครับ 1-0 ครับสุพรรณบุรีออกนำเชียงรายแล้ว นักเตะชาวมาซิโดเนียนะครับ
มาดวลกับคาซุกิกระชากโยกไปซ้ายของเดลาโตเล่โอ้โห
โอ้โหคราวนี้ขอยิงเองบ้างครับเดลาโตเล่จี้เข้าหาคาซุกิเลยครับเล่นงานเซนเตอร์แบ็กของทางเชียงรายได้อีกรอบนี่ครับจี้เข้าหาตัดเข้าซ้ายแล้วกดเลยครับ บอลไม่โค้งอย่างที่ต้องการข้ามคานออกไปครับโอ้แต่เกมรุกของสุพรรณบุรีได้เตะมุม
ลูกมาทางเสาสอง เร็วตั้งฟาดลิดกับหลังโอ้โห แต่ว่าอินทรัตน์สุดยอดเลยครับยังแค่ 1-0 เท่าเดิม
โอ้โหอินทรัตน์ ก็ยังโชคดีที่บอลของเดลาโตเล่มาตรงตัวเขาด้วยนะครับ จากชาลิวที่เปิดบอลแบบพุ่งๆข้ามมาเสาสองครับ บอลมงตั้งโดยโรซาริโอไม่มีใครประกบเดลาโตเล่เลยครับ ได้มีเวลาจักรยานอากาศตรงนี้ดีที่แหมตรงตัว คาซุกิโอ้อาทิตย์พลิกได้ด้วยอาทิตย์สุนทรพิษเท้าซ้ายโอ้โหติดเซฟสินทวีชัยครับโอ้ยเวลาว่างเยอะเลยนะครับตรงนั้น สินทวีชัยยังไม่ยอมครับออกบอลเร็วไปแล้ว แต่ดูภาพช้าก่อนครับ นี่ครับยิงด้วยซ้ายโอ้โห บอลแรงมากนะครับต้องใช้วิธีการตะปบไว้ครับดีที่บอลไม่หลุด มาร์คบิชมาแล้ว
เก็บได้ไหม เก็บได้ที่บดินทร์ผาลาในขวาติดหักข้อเสาแรกไม่เข้ากรอบแล้วครับ
ครับตอนนี้ต้องโหมบุกแล้วครับในช่วงท้ายของครึ่งแรก บอลทางซ้ายโดยบดินทร์นะครับจี้เข้าหาตัดเข้ากลางแล้วยิงยัดเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเลยครับ เกมครึ่งแรกครับที่สุพรรณบุรีครับกลายเป็นเจ้าถิ่นสุพรรณบุรีนำเชียงรายอยู่1-0นะครับปิยพล ผานิชกุลลงมาแทนมงคลทศไกรแล้วนะครับตัวสำรองคนแรกของทางเชียงราย
ที่สรัญยู มีตัวขยับเปิดช่องนะข้างในช่องไม่เปิดให้อาทิตย์ได้ซ้ายลองไกลๆดูถูกถือว่า
ดูครับจังหวะ ระยะไกลมากเลยนะครับแต่อาทิตย์ยิงเข้ากรอบโอ้โหบอลพุ่งแรงมาก สินทวีชัย เอาชัวร์ครับ ปัดทิ้งออกไปดีกว่า
ของทางสุพรรณบุรีเจ้าประตูที่2บอลถึงคิมซึงยองคิมเลงแล้วข้างในชลิวขอเลือกตัว2โอ้โห 2-0 โดยทางชิดชนกนะครับ
โอ้โหจังหวะสวนจังหวะนี้แล้วก็ได้ประตูด้วยครับเกมของสุพรรณบุรี เข้าทางหมดเลยครับวันนี้ มาฝั่งนี้นี่ เครียดเลยครับดูครับประทุม ไปพลาดโดนสวนบอลก็เริ่มจาก ชิชนกนี่แหละครับเปิดออกไปทางขวาให้กับคิมซึงยอง ตัวใหม่เปิดโค้งข้ามมาโอ้โหง่ายๆเลยครับ
คือมี2ตัวเลือกเลยนะครับ
ใช่ครับข้ามมายังมีด้านหลังยังมีณัฐพงศ์อีกคนหนึ่ง คือจังหวะที่ประทุมไปพลาดเนี่ยเป็นจังหวะที่ สองฝั่งกำลังที่จะเติมเกมขึ้นไปหมดแล้วครับ
ครับ
พอเสียบอลนี้กลับมาไม่ทันแล้วโอ้โหเปิดข้ามมาอย่างนี้ประทุมก็หมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์ที่จะหม่งช่วยเลยว่าเปิดแม่นจริงครับคิมซึงยอง 2-0 ครับ <laughs> ริคาโดได้เฮครับสะใจแหละครับ
ไปที่บอดินล็อกได้ซ้าย ส่งต่อไม่ถึงมาร์คบริดแล้วโดโกออกมาได้มาครับเดี๋ยวดูว่าเหลี่ยมนี้ของมาร์คบริดโอ้โหครั้งแรกของเกม
โอ้โหโอกาสแรกของเขากลายเป็นว่าข้ามคานครับโอ้น่าเสียดายครับ คุกคิกไปมาสุดท้ายมาถึงเขาจนได้นะครับจังหวะโหม่งของวสันต์ครับไม่ดี โดนดันกลับมาแล้วมาร์คบิชวอลเล่ข้ามคานออกไปดักได้โหม่งไปแล้วไปติดบดินนะครับบดินเบิ้ลมาเลยขวาลูกนี้
คือบอลมันสูงไม่หน่อยนะครับทำให้เล่นยาก
ใช่ครับ แล้วก็คือจะรีบยิงด้วยนะครับเพราะว่ามีตามประกบกันมาทั้งวสันต์ด้วย โอกาสแรกของเขาครับ
สินทวีชัยเปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลลงพื้นอ้าวได้หนีได้เปรียบครับดูโอกาสของทางคิมซึงยอง เบาเป็นนุ่นเลยครับ
แล้วคือขึ้นมาคนเดียวเพราะฉะนั้นต้องจบแต่บอลมาจากสินทวีชัยเลยครับ บอลยาวแล้วตกพื้นมานี่เกมรับของ เชียงรายยืนกัน อยู่2คนแต่ว่าบอลมาถึงคิมซุงยองครับ แต่จังหวะยิงเนี่ยฐานหลักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็จบเกมว่าสุพรรณบุรีครับเปิดเลขที่2ได้อย่างพอใจแฟนๆเลยครับ
ก็เอาชนะเชียงรายได้นะครับ2-0ครับ